สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน พูดเบาๆ ค่ะ คุณลุงนอน <laughs> มันยังไม่ดึก แกไปนอนพักผ่อน เดี๋ยวแกก็ตื่น ไม่อยากจะรบกวนเสียงดัง ให้แกนอนพักผ่อน นอนพักผ่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวแกก็ตื่นขึ้นมาเอง เพราะว่ายังไม่ได้ทำอาหาร แต่วันนี้จะมาทานมะม่วงเปรี้ยวกับลูกสาว นั่งยิ้ม แต่ไม่ยอมออกกล้องนะคะ วันนี้ อันนี้เราไปซื้อกันสองคน แม่ล้างลูกเฉือน <laughs> เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกินด้วยกัน เปรี้ยวๆ เลย อันนี้เป็นน้ำตาลเกลือหรือว่าเกลือน้ำตาล ข้างในมันก็จะมีเม็ดอ่อนๆ ค่ะ ฝาด ไม่เอาออกแล้วมันฝาด แล้วก็จิ้มอย่างนี้ อร่อย เมื่อกี้ยังไม่เฉือน กัดกินทั้งลูกเลย กรอบกรอบ <laughs> ไม่กินหรอ แม่กินก่อน ไม่หมดหรอกค่ะ จิ้ม นี่ขนาดจิ้มยังเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยวตาหวาน แม่กินก่อนแต่ก็ไม่หมดหรอก <laughs> เพราะมันเยอะ น้ำลายไหล จิ้ม โอ๊ย เสียงดัง ขอโทษที กินยั่วๆ ร่วง บางอันมีเม็ด บางอันก็ไม่มีเม็ด ถ้าทำน้ำปลาหวานค่ะ แต่มันไม่เยอะก็เลยไม่ทำ ทำน้ำปลาหวานก็อร่อย ชอบ อร่อย แม่เป็นคนท้องผูก กินเปรี้ยวแล้วก็ต้องไปดื่มน้ำเยอะๆ ค่ะ <laughs> มันจะทำงานง่ายๆ มะม่วงกรอบ มาจากไทย ราคาเท่าไหร่ก็เอา เพราะว่ามันมาไกลค่ะ แล้วก็ที่นี่มันไม่มี แพงก็ซื้อ แพงก็กิน เพราะเราไม่ได้กินทุกวัน <laughs> เราไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะ เสียงก็ลง เดี๋ยวทำอาหารให้แกกินค่ะ อร่อย มาแล้ว เสียง เดี๋ยวทำอาหารให้คุณลุง <laughs> พักผ่อนได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมง ตื่นขึ้นมาก็เข้าห้องน้ำเลย แกเข้าห้องน้ำบ่อย กลางคืนนี่เข้าบ่อยๆ แต่บางคืนก็ไม่บ่อย แต่ส่วนมากค่ะ ตื่นบ่อย แกอายุมากแล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อย กินมากเข็ดฟัน เดี๋ยวก็ออกมา <laughs> ก่อนที่แกจะเข้าไปนอน แกสั่งบอกว่า เดี๋ยวเรากินนั่นกินนี่ คือวันนี้จะกินสปาเกตตี้ แกสั่งเอาไว้ มีอยู่ค่ะ ทำง่ายแล้วอร่อย แกก็ชอบ แม่เพ็ญก็ชอบ หิวคงจะหิวแล้ว ท่าทางจะหิว <laughs> เดี๋ยวแม่เพ็ญกินสักหน่อยกัน หมดจานแล้วไม่เหลือให้ลูกอะ <laughs> มาละ Hej.
Vil du spise noe?
Mango. เดี๋ยวทำให้กิน รอเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ไปที่ตู้เย็นละ <laughs> สั่งให้ทำอาหารตื่นขึ้นมายังไม่ทำ ลูกสาวอยู่แกจะเกรงใจ <laughs> ถ้าไม่เป็นอยู่แล้วใช้เละ ลูกอยู่ทำเป็นเก็บแก้ว เก็บจาน ปกตินี่ไม่เก็บ <laughs> ฟ้อง <laughs> ฟ้องเพื่อนๆ เดี๋ยวทำอาหารให้แกกิน ขอบคุณที่กินด้วยกันค่ะ มันจริงๆกินไม่เสร็จหรอก แต่ว่าเดี๋ยวมาต่อ เหลือเยอะอยู่ เหลือเยอะมาก ขอบคุณที่กินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวทำอาหารให้คุณลุงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ